เม็ดในตานะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับในตาจะไม่เป็นเม็ดแต่จะเป็นหลุมนะครับบางเหรียญก็จะมีสองเส้นนะครับแตกเป็นสองเส้นนะครับ จะเป็นโค้ดตาธนาคารกรุงเทพนะครับดอกบัว ชั้นแรกจะเป็นรอยฟันเฟืองทีๆนะครับชั้นที่สองตรงนี้จะเป็นฉีกลงไปนะครับนี่นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับถ้าเป็นมือใหญ่ๆเซียนใหญ่ๆเขาก็จะเรียกรุ่นย่อยๆนะครับเหรียญย่อยๆแต่สำหรับผมนะครับ ผมว่าค่อนข้างหายากเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้ยิ่งสวยๆนะครับยิ่งสวยๆแบบนี้นะครับ พบเจอน้อยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับถูกบรรจุไว้ในทำเนียบเหรียญนะครับของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรรุ่นที่หกสิบนะครับนี่นะครับเป็นพิมพ์ทรงหยดน้ำแบบนี้นะครับ พิมพ์พระอาจารย์ฝั้นหันหน้าตรงนี่นะครับหน้าตาเข้มขลังดุดันแบบนี้นะครับ พระอาจารย์ฝั้นอาจาโรวัดอุดมสมพรสกลนคร นี่นะครับ เหรียญรุ่นนี้ผมว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับออกแบบมาสวยงามนี่นะครับ สร้างถวายโดยธนาคารกรุงเทพนะครับธนาคารกรุงเทพสร้างถวายให้พระอาจารย์ฝั้นนะครับเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกให้นะครับเพื่อมาแจกนะครับ ในงานเปิด ในงานเปิด ธนาคารกรุงเทพนะครับสาขาสกลนครนี่นะครับยี่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับเหรียญรุ่นที่หกสิบนะครับถือว่า สวยแล้วก็หายากพอสมควรนะครับสำหรับเนื้อที่จัดสร้างนะครับก็ น่าจะมีเท่าที่พบเจอนะครับดูในประวัติก็มีแค่เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินแล้วก็ เนื้อทองแดงลมน้ำตาลแบบนี้นะครับ จำนวนการจัดสร้างนี่เนื้อเงินนี้แทบไม่เคยเจอเลยนะครับเนื้อทองแดงก็ลมน้ำตาลแบบนี้ก็เจอมั่งนะครับแต่ก็ไม่ได้เจอบ่อยนะครับสวยๆยิ่งสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้ระบุไว้นะครับว่าสร้างอย่างละกี่เหรียญแต่น่าจะไม่เยอะนะครับไม่เยอะนะครับค่อนข้างหายากพอสมควรนะครับรุ่นนี้สำหรับการดูการพิจารณานะครับเหรียญรุ่นนี้ก็ให้จำพิมพ์นะครับพิมพ์ทรงพิมพ์หน้าพิมพ์เหรียญนะครับแล้วก็ พวก ฟอนต์ตัวหนังสือพวกความคมชัดนี่ก็สำคัญนะครับการดูการพิจารณาก็ให้ดูรวมๆเลยนะครับแต่หลักๆก็ให้จำพิมพ์หน้าให้ได้ก่อนเลยนะครับนี่นะครับพิมพ์หน้าพระอาจารย์ฝั้น หน้าตาแบบนี้นะครับจำให้แม่นเลยนะครับ นี่นะครับ จมูกโด่งชัดเจนนะครับรุ่นนี้โด่งๆใหญ่ๆเม็ดในตานะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับในตาจะไม่เป็นเม็ดแต่จะเป็นหลุมนะครับนี่นะครับเป็นหลุมลึกลงไปทั้งสองฝั่งเลยนะครับเห็นชัดเจนนะครับลึกๆลึกๆชัดๆเลยนะครับในตานะครับนี่นะครับ จะต้องแบบนี้นะครับนี่นะครับพิมพ์หน้า ความคมชัดอย่างอื่นเลยนะครับ ริ้วจีวรเป็นเส้นๆเป็นแท่งๆนะครับเส้นคอนะครับนี่นะครับ อ่าตรงนี้ตรงไหล่หรือว่าผ้าสังฆตินะครับจะยกสูงนะครับนี่นะครับยกสูงขึ้นมาเลย นี่นะครับ นี่นะครับมองก็จะเป็นแบบไม่เรียบไม่ไม่เรียบมันนะครับจะเป็นแบบเส้นเสี้ยนนะครับเส้นเสี้ยน นี่นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับ แล้วถ้าพลิกขึ้นมาตรงนี้นะครับนี่นะครับ ตรงรอยตัดลงไปก็จะเห็นเป็นเนื้อเกิน นูนขึ้นมานะครับหนึ่งจุดตรงนี้นะครับและตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งจุดนะครับจะมีสองจุด เนื้อเกินขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตรงดอกบัวนะครับตรงนี้นะครับดอกบัว ตรงนี้จะเห็นเป็นเส้นแตกนะครับแหลมขึ้นไปวิ่งขึ้นมาถึงนี่นะครับ นี่นะครับจะเห็นเป็นเส้นแตกนะครับ บางองค์นะครับ บางเหรียญก็จะมีสองเส้นนะครับแตกเป็นสองเส้นนะครับ อ่า นี่นะครับเส้นแตก วิ่งขึ้นไปนะครับ บางองค์ถ้า ถ้าบางองค์ก็จะมีแตกออกมาตรงนี้อีกหนึ่งเส้นนะครับอันนี้มีเส้นเดียวนะครับ นี่นะครับ หน้าตา ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับฟอนต์ตัวหนังสือ ค่อนข้างสวยงามนะครับนี่นะครับเป็นแท่งขึ้นมาแบบสวยเลยนะครับนี่ การออกแบบการแกะพิมพ์นะครับ แท่งขึ้นมายกสูงตัวหนังสือนี่สวยงามคมชัดแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับฟอนต์ตัวหนังสือ นี่นะครับ ต้องแบบนี้นะครับสวยคมๆหน้าตาแบบนี้ นะครับ นี่นะครับ สำหรับพิมพ์ทางด้านหน้านะครับสำหรับพิมพ์ทางด้านหลังนะครับพลิกขึ้นมาให้ดูโค้ดก่อนเลยครับเหรียญรุ่นนี้จะมีโค้ดนะครับนี่นะครับ จะเป็นโค้ดอ่าตราธนาคารกรุงเทพนะครับดอกบัวจะตอกบริเวณเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้มีทุกเหรียญนะครับนี่นะครับต้องเป็นตัวตอกลงไปคมชัดนะครับแล้วก็ห่วงหูเหรียญนะครับด้านหลังนะครับนี่นะครับพลิกมามันจะเป็น แบบเป็นคล้ายๆเป็นสองชั้นนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ จะเป็นกลมๆนูนๆนะครับด้านหลังนี่นะครับ นี่นะครับ ตรงห่วงหูเหรียญตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะครับห่วงข้างหลัง นี่ครับกลมๆนูนๆนะครับแล้วด้านหน้าก็จะเป็นมนๆนะครับ นี่ครับด้านหน้าจะเป็นมนๆ แบบนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นนูนๆขึ้นมา แบบนี้นะครับ ห่วงหูเหรียญนะครับรุ่นนี้ อ่าแล้วก็ขอบเหรียญนะครับนี่นะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายมือของเราเนี่ยครับ จะเป็นสองชั้นนะครับนี่นะครับจะมีเส้นเป็นสองชั้นแบบนี้นะครับนี่นะครับ มองเห็นเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ขอบฝั่งนี้นะครับทางด้านซ้ายมือของเราถ้าด้านขวาจะไม่มีนะครับนี่นะครับจะตัดตรง อ่าด้านซ้ายจะเป็นสองชั้นแบบนี้นะครับมีเส้น นี่นะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือก็ คมชัดเป็นแท่งสวยงามเลยนะครับ ท้ายด้านหน้านะครับฟอนต์ตัวหนังสือนี่นะครับ ความคมชัดนะครับ ความสวยงาม นี่นะครับ นี่นะครับตัวหนังสือ ต้องให้ได้แบบนี้นะครับด้านหลังก็ นี่ครับ นี่นะครับ ความสวยงามนะครับฟอนต์ตัวหนังสือ รุ่นรุ่นนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวตัดนะครับตัวตัดหรือเบอร์ตัดกันนะครับ ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะครับนี่นะครับ อันนี้จะตัดหยาบแล้วก็ เขาเรียก อ่านี่นะครับ มองเห็นเป็นตัดทีๆเลยนะครับนี่นะครับ ตัดทีๆแล้วจะเป็นสองชั้นนะครับส่วนมากเลยนะครับเหรียญจะเป็นสองชั้นเลยนะครับ ชั้นแรกจะเป็นรอยฟันเฟืองทีๆนะครับชั้นที่สองตรงนี้จะเป็นฉีกลงไปนะครับนี่นะครับ ตัดแล้วก็ฉีกรอยฟันเฟืองนี่จะทีๆนะครับ นี่นะครับรอยฟันเฟืองจะเป็นทีๆหยาบๆแบบนี้นะครับแล้วก็อีก อ่าครึ่งล่างนะครับตรงนี้ครับ ก็จะเป็นฉีกลงไปนะครับค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะครับเบอร์ตัด นี่นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ อยู่ฝั่งหนึ่ง นี่นะครับฝั่งนี้ชัดเจน นี่นะครับรอย จะเป็นที่ที่นะครับตรงบริเวณนี้ก็อีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นฉีกออกไปเลยนะครับตัดลงมา นี่นะครับเมื่อตัด รอยฟันเฟืองทีๆเล็กๆทีๆ แล้วตรงนี้ก็จะฉีกลงไปนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นที่ หกสิบนะครับของพระอาจารย์ฝั้นอาจารโล นะครับบางท่านก็บอกเหรียญรุ่นย่อยๆแต่รุ่นนี้ผมว่า สวยๆแบบนี้ก็หายากพอสมควรเลยนะครับนี่นะครับทำเนียบเหรียญรุ่นที่หกสิบพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับเหรียญนี้สวยสมบูรณ์นะครับนี่นะครับ อ่าครับก็สุดท้ายนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ อี พี นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ